สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 EP ที่ 4 เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ดินนะ ที่ดินเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ย ในรัฐเนี่ยที่ดินทุกตารางนิ้วในประเทศไทยเนี่ยเป็นของรัฐ เราต้องยึดหลักตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่ว่าใครจะมีน3น3กหรือว่าโฉนด ก็จะอาจถูกเวนคืนได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่เราก็จะได้รับการชดใช้ แต่อย่างไรก็ตาม ในระหว่างที่เรายัง มีกรรมสิทธิ์อยู่เนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินนั้น การใช้ประโยชน์อาจจะถูกตัดสิทธิ์ โดยกฎหมายอื่น เช่น กฎหมายการท่าอากาศยาน กฎหมายผังเมือง หรือกฎหมายใดๆก็แล้วแต่ก็อาจจะถูกจำกัดสิทธิ์ตรงนั้น สุดท้าย นี้ เราก็จะมองในแง่ของกรรมสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน แต่กรรมสิทธิ์ตรงนี้เราจะต้องมาดูซะก่อนว่าที่ดินประเภทใด ที่เราถึงจะมีกรรมสิทธิ์ ตามที่เราจะสังเกตว่าเอกสารในที่ดินนั้นจะมีปรากฏ เช่นน3น3ก และก็โฉนด ทั้งสามรูปแบบนั้น เป็นหนังสือ ที่เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ยันรัฐได้ ความหมายของความแตกต่างกันระหว่างน3กับน3ก และก็โฉนด นั้นเป็นอย่างไร เราจะสังเกตว่า ไอ้ตัวน3หรือน3ก ตามกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ประเภทมีแต่สิทธิครอบครอง หรือภาษากฎหมายเรียกว่าที่ดินมือเปล่า ที่ดินมือเปล่าหมายถึงที่ดินที่ไม่มีกรรมสิทธิ์อย่างเช่นโฉนด โฉนดเราจะสังเกตง่ายๆว่าจะเป็นรูปโฉนดมันจะเป็นครุฑสีแดง และข้างใต้จะเขียนว่าหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ ต่างกับน3หรือน3ก ซึ่งข้างล่างจะเขียนไว้ว่าที่ดิน ที่หนังสือรับรองการทำประโยชน์ ไม่ได้เขียนว่าหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ เอาละครับไอ้น3ตัวนี้ ท่านผู้ฟังก็อาจจะมีความสงสัยว่าไอ้น3แล้วมันมีน3กมันต่างกันอย่างไร ไอ้น3นั้นก็คือหนังสือแสดงการทำประโยชน์ที่ยังไม่มีภาพถ่ายทางระวางทางอากาศ แต่ส่วนหนังสือน3กนั้นได้ภาพถ่ายทางระวางทางอากาศ ดุจเดียวเช่นกับโฉนด คือมาตราส่วนนี่ชัดเจนแล้ว เอกสารทั้ง3อย่างไม่ว่าจะน3น3กหรือโฉนด สามารถเอาไปจดทะเบียนทำนิติกรรม สัญญาได้ไม่ว่าจะจำนองขายฝาก หรือเอาไปให้เช่า อันนี้สามารถเอาไปจดแจ้งทะเบียนสิทธินิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดินได้ ส่วนโฉนดนั้น สามารถทำได้ทุกอย่างเพราะเป็นหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์ สามารถจำหน่ายจ่ายโอนได้เหมือนกัน อันนี้ความเหมือนกัน แต่ความแตกต่าง กันอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องการถูกแย่ง การครอบครองหรือถูกแย่งกรรมสิทธิ์ อย่างน3หรือน3กซึ่งเป็นที่ดินมือเปล่านั้น อาจจะถูกแย่งการครอบครองได้ โดยใช้ระยะเวลาเพียง1ปี เช่นนายก มีที่ดินน3หรือน3กอยู่แปลงหนึ่ง ก็มีนายขอซึ่งเป็นบุคคลอื่นเข้ามาจับจองมายึดถือ มารบกวนการครอบครอง แล้วก็ใช้ประโยชน์จนเกินเวลา1ปี ย่อมหมายถึงนายขอได้สิทธิครอบครองแปลงนั้น ส่วนโฉนดเป็นหนังสือ แสดงกรรมสิทธิ์เป็นอสังหาริมทรัพย์ประเภทแสดงกรรมสิทธิ์ การที่จะมาแย่งหรือจะได้กรรมสิทธิ์ของที่ดินของนายกนั้น นายขอจะต้องใช้ระยะเวลานานถึง10ปี เขาเรียกว่าการครอบครองปรปักษ์ โดยการครอบครองปรปักษ์นั้นตามกฎหมายบัญญัติไว้ว่า ผู้ที่จะแย่งการครอบครองปรปักษ์นั้นจะต้องครอบครองโดยสงบเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกัน10ปี นี่ครับจะเห็นความแตกต่างกันตรงนี้เรียกว่าไอ้ตัวโฉนดหรือน3ก็ดี แต่มีข้อที่สังเกตไอ้ตรงเนี้ยน3กเนี่ยใช้ระยะเวลาปีหนึ่ง แต่การครอบครองปรปักษ์เนี่ย1382เขามีบอกว่าถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์จะได้กรรมสิทธิ์10ปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะใช้เวลา5ปี สังหาริมทรัพย์ก็ได้แก่ทรัพย์สินซึ่งสามารถที่ เคลื่อน ย้ายได้สามารถ เป็นลักษณะที่ คล้ายๆกับ เป็นสิ่งที่พกพาไปได้ติดตัวไปได้ในทำนองนั้น เนี่ยเขาบอกว่าจะต้อง5ปียกตัวอย่างเช่นนาฬิกาเรือนเนี้ย อยู่ๆมีผู้เอาของผมไปเนี่ย จะต้องใช้เวลา5ปี ถึงจะได้กรรมสิทธิ์เพราะนาฬิกาคือสังหาริมทรัพย์ ที่ผมยกตัวอย่างผมก็เปรียบเทียบว่าไอ้ตัวกฎหมายตัวเนี้ย ในความคิดของผมเนี่ย มันน่าจะมีความ โต้แย้งกันตรงว่าไอ้ตรงน3กเนี่ย จะต้องใช้เวลาเพียงแค่1ปี ไอ้เวลาแค่1 ปีเนี่ย มันระยะเวลาเนี่ยมันสั้นมากทั้งที่ ตัวเนี้ยนสามกกับโฉนด ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก เห็นควร จะมีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้ในความเห็น ครับ ผู้รับชมที่รักทุกท่านครับ ไอ้ตัวนสามนสามกโฉนด ก็เลยมีปัญหาว่าการที่ว่าเราไปกู้เงินเขาเนี่ย เราจะเอาที่ดินทั้ง3อย่างแต่ไม่ว่าจะเป็นนสามนสามกหรือโฉนดเนี่ย เอาไปวางประกัน กับเจ้าหนี้ ในการกู้ยืมเงินเนี่ยมันจะมีผลตามกฎหมายเพียงใด เช่น นายก กู้ยืมเงินนายขอจำนวน 100,000 บาท ก็เอาโฉนดไปวางไว้เป็นประกัน เอานสามกไปวางไว้เป็นประกันเอานสามไปวางไว้เป็นประกัน แต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนจำนองเอาไว้ให้เจ้าหนี้ยึดถือ อย่างนี้จะมีผลตามกฎหมายเป็นจำนองหรือไม่ คำตอบก็คือว่าไม่เป็น เพราะการจำนองนั้นจะต้องเอาไปจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานที่ดินเท่านั้น เป็นแบบของนิติกรรมการไม่เอาไปทำก็เป็นโมฆะ คำถามต่อแล้วการที่ไปวางไว้กับเจ้าหนี้มันจะมีผลอย่างไร มันจะเป็นการประกันตามกฎหมายไหม คำตอบก็ไม่เป็นประกัน เพราะการเป็นประกันตามกฎหมายมันจะมีอยู่แค่3อย่าง คือ จำนองจำนำและค้ำประกันด้วยบุคคล เพราะการที่เอาโฉนดไปวางไว้ให้กับเจ้าหนี้ยึดถือไว้ตอน ที่ขณะทำสัญญากู้นั้นก็ไม่เข้าหลัก3ประการ เมื่อเขาไม่เข้าหลัก3ประการก็ไม่เป็นการประกัน คำถามต่อไปว่าเอาแล้วมันจะมีผลอย่างไรล่ะถ้าไป มันก็ไม่อย่างนั้นสักทีเดียวถ้าไม่มีผลการไปไว้มันก็จะไม่เกิดประโยชน์ ก็เอาอย่างนี้ ก็เรียกว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นเรื่องเจตนาของคู่สัญญา เจตนาของคู่สัญญาคือ เป็นกรณีที่ตราบใดที่เจ้าหนี้ หรือลูกหนี้ยังไม่ปฏิบัติการชำระหนี้ให้ครบถ้วนตามสัญญา เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ยึดถือโฉนดไว้จนกว่าลูกหนี้ จะได้รับชำระหนี้ เขาเรียกว่าสัญญาไม่มีชื่อ มันจะเป็นสิทธิยึดหน่วงได้ไหมเป็นบุริมสิทธิ์ได้ไหมมันก็ไม่เป็น เพราะจะเป็นสิทธิยึดหน่วงจะเป็นบุริมสิทธิ์ตามกฎหมายนั้นก็จะต้องมีบัญญัติไว้ในกฎหมายบัญญัติเอาไว้ของมาตรานั้นๆ แต่ความปรากฏว่าการเอาโฉนดไปยึดไว้ให้เจ้าหนี้เป็นประกัน ก็ไม่ต้องด้วยว่าด้วยสิทธิยึดหน่วงและบุริมสิทธิ์ แต่อนุมานได้ว่าไอ้อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าสัญญาไม่มีชื่อ ตราบใดที่ลูกหนี้ยังไม่รับชำระหนี้จาก ให้เจ้าหนี้ เจ้าหนี้ก็ยังมีสิทธิ์ยึดเอาไว้จนกว่าจะได้รับชำระหนี้ ตรงนี้แหละครับมันก็มีผลของมันอยู่แค่นั้น คราวนี้ก็ถามต่อไปว่าถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ก็ดีปล่อยปละละเลย ไม่บังคับชำระหนี้เอากับลูกหนี้ จนหนี้นั้นมันขาดอายุความไปแล้ว อายุความในตามสัญญากู้ก็10 ปีปล่อยปละละเลย10 ปี พอเจ้าลูกหนี้คิดขึ้นมาได้เอาปีนี้ปีที่11หนี้ก็ยังไม่ชำระ ก็ไปขอโฉนดคืน เจ้าหนี้ปฏิเสธได้ไหมคำตอบว่าก็ไม่ได้ก็ต้องคืนเข้าไป แต่ตราบใดที่ยังมีสิทธิ ที่จะบังคับชำระหนี้ได้อยู่ก็ยึดเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเจอลูกหนี้หัวหมอขึ้นมา เอาละไม่เป็นไร ไอ้ตัวโฉนดนั้นอยู่กับตัวเจ้าหนี้ก็ไปแจ้งหายแล้วทำใหม่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เพราะ ยังไงตัวลูกหนี้เขาก็มีสิทธิ์แต่ก็ให้พึงระวังไว้ว่าไอ้สิทธิ์ตรงนั้นมันไปละเมิดสิทธิของตัวโจทก์ ขอหรือของตัวเจ้าหนี้เพราะเจ้าหนี้เขายังยึดถือตัวฉบับต้นฉบับไว้แล้วตัวลูกหนี้ไปแจ้งหาย ต่อเจ้าพนักงานก็อาจจะมีความผิดฐานแจ้งความเท็จ ตรงนี้นะครับก็ต้องให้พึงระวังกันไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะทำอะไร ก็ในฐานะที่คุยกันเรื่อยๆคุยกันได้ทุกเรื่องกับทนายสุเมธทุกอย่างถ้าเราทำตรงไปตรงมาสัญญาว่าอย่างไร ปฏิบัติกันอย่างไรตรงกันไปตรงกันมาเรื่องก็จะไม่เกิด และเราก็จะไม่ได้ใช้คำว่าศาลเป็นที่พึ่งสุดท้าย เพราะเราไม่ต้องพึ่งเราพึ่งกันด้วยใจด้วยสัญญา สัญญาย่อมได้รับการปฏิบัติตามสัญญา อีกอย่างหนึ่งผมจะแถมนิดหนึ่งเรื่องการกู้ยืมเงินเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีหลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นสำคัญ ของผู้กู้ยืม เขาบอกว่าการกู้ยืมเงินตั้งแต่ 2,000 บาทขึ้นไปต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นการกู้ยืมนั้นจะต้องมีหลักฐานลงลายมือชื่อผู้ยืม ถามว่าไม่มีผู้ลงลายมือชื่อผู้ยืมได้ไหมคำตอบว่าได้เพราะกฎหมายมุ่งถึง ลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญ ถามแล้วก็ต่อไปว่าถ้าไม่ลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญแล้วหนี้เงินกู้สมบูรณ์หรือไม่คำตอบว่าสมบูรณ์ เพราะหลักฐานการกู้ยืมเงินไม่ใช่แบบของนิติกรรมเพียงแต่ไม่ให้ไปฟ้องร้องบังคับคดีเท่านั้นเอง ต่อมาเนี่ยเกิดอยู่ๆนายกกับนายขอยกตัวอย่างดีกว่านายกกับนายขอกู้ยืมเงินกัน 10,000 บาทเอาตัวเลขง่ายๆ 10,000 บาท แต่ไม่ได้ทำหนังสือหลักฐานเป็นหลักฐานกัน ไม่ได้ลงชื่อกัน นายก ก็ยืมเงินนายขอไป 10,000 บาท ต่อมานายกใช้เงินนายขอไปแล้ว 10,000 บาท แล้วก็มาเปิดกฎหมายดูว่าอ้าวไม่ได้มีหลักฐานเป็นหนังสือนี่ ก็เลยมาขอเงินคืนอันนี้ถามว่าขอเงินคืนได้ไหมก็ไม่ได้เพราะหนี้เงินกู้มันสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ด้วยการส่งมอบ เพราะแบบของการยืมก็คือการส่งมอบ มันเรียบร้อยหมดแล้ว ใครยืมเงินใครได้รับมอบเงินอย่างไรมอบกันเมื่อไรอะไรครบถ้วนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการกู้ยืมเงินไม่ได้อาศัยหลักฐาน ไม่ได้อาศัยหลักฐานการที่มี ลูกหนี้หรือนายขอมาลงชื่อผู้ยืมไม่ได้อาศัยตรงนั้นแล้วเพราะมันสมบูรณ์แล้ว พอจะเข้าใจไหมครับ ก็คงไม่ไหวกันไปแต่ถ้าเกิดว่าจะฟ้องร้องนั้นจะต้อง มีหลักฐาน ต่อมาเนี่ยถามว่าไม่มีหลักฐานได้ไหมในยุคปัจจุบัน คำตอบว่าได้ เพราะว่าในกรณีที่เกิดการใช้ ข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ในการแชทกัน ในการแอปพลิเคชันไลน์กันขอยืมเงินทางไลน์ ยืมกันไปนั่งกันไปแล้วก็มีการโอนเงินและมีหลักฐานปรากฏ อยู่ในแอปพลิเคชันไลน์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถแคปออกมาเป็นหลักฐาน ฟ้องร้องบังคับคดีได้ ถามว่าขัดไหมกับตามประมวลกฎหมายแพ่งที่ว่าจะต้องลงลายมือชื่อผู้ยืมสำคัญ เพราะการแคปกันไม่มีลายมือชื่อ มันได้แต่คลิกไป คำตอบว่าได้โดยอาศัยพระราชบัญญัติ คอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2542 ไอ้ตรงนี้ก็มาเป็น สิ่งที่ ให้มันทันยุคทันสมัยขึ้น พอมาถึงจุดนี้ผมก็ขอ ท่านผู้รับผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายว่า ไอ้ระบบคอมพิวเตอร์หรือทางไลน์หรือทาง Facebook หรือทางอะไรก็แล้วแต่ ก็ควรจะพิจารณาให้ดี การจะตอบข้อความใดๆหรืออะไรใดๆก็ตาม ควรคิดตระหนักให้ดีว่ามันอาจจะมีผล ที่อาจจะนำไปใช้เป็นหลักฐานในทางศาลได้ ไม่ว่าจะเรื่องการกู้ยืมเงิน ไม่ว่าจะเรื่องการรับสภาพหนี้ ไม่ว่าจะเรื่องหมิ่นประมาท หรืออาจจะถูกหลอก ให้ อีกฝ่ายหนึ่งด่ากลับไปด่ากลับมาเพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นหลักฐานในทางศาลอันนี้ก็ขอเตือนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็พอสนุกสนานนิดหน่อยอาจจะไวไปบ้าง ก็ไม่เป็นไรแล้วครับเพราะปกติก็เป็นคนพูดไวอยู่แต่อันนี้ถือว่าช้าไปนิดนึง เอาละครับขอบคุณนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับครับ